สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้ก็เป็นบันทึกการเทรดประจำวันแรกของสัปดาห์นะคะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบ เดือน เจ็ด ค่ะ ตลาด tfex set ห้าสิบ ในวันนี้นะคะ ช่วงเช้าก็ทำท่าเหมือนจะมีแรงขึ้นไปเลยนะคะ เหมือนกับว่าเบรกกรอบ week ที่แล้วขึ้นไปได้ แต่สุดท้ายมันก็ยืนไม่ได้นะคะ ยังโดน reject กลับลงมาในกรอบของสัปดาห์ที่แล้วเหมือนเดิมค่ะ ก็คงต้องคอยจับตาลุ้นกันต่อไปว่าพรุ่งนี้นะคะจะเป็นยังไงจะลงมาในกรอบเดิมหรือว่าเบรกขึ้นไปได้ใหม่นะคะ ติดตามกันดูได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเวลา สี่โมงยี่สิบหก นาทีแล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้พามาให้ดู eFin ค่ะ มันมีปัญหากับโปรแกรม eFin หน่อย เปิดมานี่ค้างตลอดเลยไม่เห็น ticker วิ่งเลยนะคะ ทั้งตัว set แล้วก็ตัวของตลาด tfex ที่ตั้งเอาไว้เนี่ย เอ่อ ticker มันไม่วิ่งเลย ทำให้รู้ว่ามันค้างค่ะ ปิดเปิดใหม่หลายรอบแล้วก็ไม่ไม่ขึ้นค่ะ ตอนแรกราคาจะขยับขยับนิดนึงแล้วก็หยุดไปค่ะ แต่ก็ก็เลยดูไม่ได้นะ ไม่ได้ใช้กราฟดูเลยวันนี้ เนี่ยตอนนี้มันค้างอยู่ที่ แปดแปดแปดจุดสี่ อันนี้เป็นกราฟ ห้า นาทีนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็เลยต้องมาดูกันที่ เอ่อ ไปดูกันตรงในสตรีมมิ่งค่ะ วันนี้ดูกราฟไม่ได้ แต่ก็ดูเท่าที่มันเกิดขึ้นมาวันนี้นะ อันนี้เป็นกราฟของ day นะคะ มันวันนี้นะ คือแท่งนี้นะ แท่งสุดท้ายเนี้ย ราคาตอนแรกอะเบรกกรอบของ week ขึ้นไปนะคะ คือทำเป็น break high week เลยนะคะ week ที่แล้วนะ เสร็จแล้วอ่ะ มันก็ย้อนกลับลงมาค่ะ ตกกลับลงมานะคะ ในช่วงตั้งแต่ช่วงเช้า เออ ช่วงบ่ายนี้มั้งคะ ที่มันลงมาชัดเจนเนี่ย ช่วงบ่ายเปิด gap ลงมาตรงนี้นะคะ ก็ลงมาชัดเจนเลย เสร็จแล้วอ่ะ มันก็เลยอยู่กลับมาอยู่ในโซนของ เอ่อ week ที่แล้วนะคะ เหมือนเดิม ยังเบรกไปไม่ได้อะ ยังยืนตรงนั้นไม่ได้ มาดูในแท่ง ห้า นาทีคือเอ่อ high ของ week ที่แล้วนี่อยู่ประมาณเกือบเกือบแปดเก้าศูนย์นะคะ มันยังไม่สามารถยืนได้ ตอนนี้ราคานะ ปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณ แปดแปดเจ็ด แปดแปดแปด เกือบเกือบแปดแปดแปด ก็คืออยู่ช่วงนี้นะคะ แบบแนวจ่อ break high ของ week ที่แล้วค่ะ แต่ถ้าสังเกตในกราฟ time frame ห้า นาทีอันนี้นะคะ มันก็ตั้งแต่ เอ่อ อันนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะ ตั้งแต่วันศุกร์นะคะ วันศุกร์นี้ปิดไปช่วงนี้ อ่า ช่วงปิดตรงนี้ใช่ไหมคะ คือทำ high ของ high ของสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอยู่ตรงตอนตอนเย็นวันศุกร์เลยนะคะ แต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยเปิด gap ลงมานิดนึง เสร็จแล้วเบรกปึ้งขึ้นมาตรงนี้นะคะ แต่ว่ายืนไม่ได้นะคะ ก็โรยลงมา แต่สังเกตว่า moving average ใน time frame ห้า นาทีอ่ะ ก็ยังเป็นเทรนด์ขึ้นอยู่นะคะ ตอนนี้ ตอนนี้น่าจะยังขึ้นอยู่นะ คืออันนี้ยังไม่ได้เห็นกราฟนะคะ แต่ว่าเท่าที่สังเกตราคาเนี่ย หลังจากที่พยายามกลับตัวขึ้นไปตอนนี้เขาไม่ได้ทิ้งตัวลงมาแรงนะคะ มันพยายามยืนอยู่โซนแถวแปดแปดแปดนี่แหละ ก็เหมือนกับยังน่าจะยืนอยู่บนเส้น moving average ได้ ตอนนี้ไม่มีกราฟไง แต่เราก็ <laughs> จินตนาการตามไปนะคะ ช่วงนี้ ก็ น่าจะต้องลุ้นค่ะว่ามันจะผ่าน ไอ้ตรงกรอบของสัปดาห์ที่แล้วไปได้หรือเปล่านะคะ ซึ่งตอนนี้ยังผ่านไปไม่ได้ค่ะ เดี๋ยว เอ่อตอนนี้ สี่โมงยี่สิบเก้าแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวเขาก็จะเริ่ม เริ่มเอ่อ call market กันแล้วนะคะ ตัว set ห้าสิบ เราบอกไปหรือยังนะ มันอยู่ที่เท่าไหร่ยังยัง อ่ะดูตรงนี้ไม่ได้ค่ะ เพราะตรงนี้ค้างไปแล้ว เดี๋ยวขอดูใน streaming มาบอก เอ่อ ใน streaming นะคะ ตอนนี้ set ห้าสิบ อยู่ที่ตายละตัวก็เล็กมากเลย มองไม่เห็นขยายก่อน อ่าโอเคเห็นแล้วค่ะ set ห้าสิบ อยู่ที่ แปดเก้าหนึ่งจุดห้าห้า นะคะ ก็ห่างเนี่ยห่างจากตรงที่ค้างอันเดิมเนี่ย แปดเก้าศูนย์จุดห้า โดยประมาณนะคะ ห่างกันแค่จุดเดียว คือตอนนี้ยังวิ่งอยู่ในกรอบ ที่เดิมค่ะ ตอนที่มันช่วงค้างๆไปเนี่ย อยู่แถวๆโซนตรงนี้นะคะ วันนี้น่าจะจบ ราวๆแถวๆนี้แหละค่ะ ซีรีส์ ยู ยี่สิบ ตอนนี้ดูในสตรีมมิ่งอยู่ที่ แปดแปดแปด พอดีเลยนะคะ กรอบการวิ่งวันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ มีการสวิงลงขึ้นลง ทำ low ไปอยู่ที่ แปดแปด แปดแปดหนึ่งจุดหก นะคะ แล้วก็ high เนี่ยอยู่ที่ แปดเก้าสี่จุดห้า เลยนะคะ ตอนที่เขาลงไปตอนช่วงเปิดบ่ายมาเนี่ย แล้วที่ตอนนั้นตื่นมาดูตลาดแล้วก็ยังคิดอยู่นะคะว่า เออ มันคงโอ้โหลงมาอีกแล้ว ยังไม่ทันได้ปิดทำกำไรในฟิวเจอร์ของเราเลย โอ้โห ถ้าตอนนั้นขึ้นมา แปดเก้าสี่ ที่ตั้งไว้ว่า เออ เก้าร้อย เผื่อจะได้ปิดวันนี้แฮะ มันยังไม่ได้ปิดนะคะ ก็ลงมาที่ เอ่อ ลงมาแถวแถวแปดแปดหนึ่งนู่น ยังคิดว่ามัน โอ้โห สงสัยมาแดงอีกแล้ว แล้วพอที่มันดีดตัวขึ้นไปเนี่ย มีไปเขียวๆ แปดแปดแปด แปดแปดเก้า โอ้โห ยังแอบลุ้นนะคะว่า เออ เขียวต่ออีกหน่อยจะได้เผื่อจะได้ปิดเก็บ cash flow จากฟิวเจอร์มาใช่ไหมคะ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็ สี่โมงสามสิบเอ็ด แล้วค่ะ เขา call market กันแล้วโดยที่ เอ่อ set ห้าสิบ นะคะ call market อยู่ที่ แปดเก้าหนึ่งจุดหกเก้า นะคะ ส่วนตัว ฟิวเจอร์ของเรานะ ตอนนี้อยู่ที่ แปดแปดเจ็ดจุดสอง ค่ะ แถวแถวเดิมเลยนะคะ ก็คือแถวแถวกรอบตรงนี้ แต่อันนี้มันค้างนะ แถวแถว แปดแปดเจ็ด แปดแปดแปด เดี๋ยวมาตอนช่วง เอ่อ ที่ท้ายตลาด tfex นะคะ เดี๋ยวเรามา confirm กันอีกทีว่าปิดเท่าไหร่ เดี๋ยวถ้าตอนนั้นเนี่ย eFin มันยังค้างอยู่นะ มันไม่สามารถจะขึ้นมาได้ ก็คงจะข้ามไปดูที่ในสตรีมมิ่งเลยละกันนะคะ อ้าว เคที่มาทำไมคะ มาดู iPad แน่เลย มาขอดู iPad นะคะ สวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีค่ะ
อือหือ เก่งมากค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะคะ ตอนช่วงท้ายตลาด tfex ค่ะ มา confirm กันนะคะ ตอนนี้ท้ายตลาด tfex ละ set ห้าสิบ ปิดไปที่ แปดเก้าศูนย์จุดศูนย์สี่ นะคะ แล้วก็ตัวซีรีส์ ยู ยี่สิบ นะคะ อยู่ที่ ตอนนี้อยู่ที่ แปดแปดห้า จุดห้า อีฟินน่าจะยังค้างอยู่นะคะ แต่ว่าพอดีตะกี้เนี้ยเพิ่งปิดแล้วเปิดใหม่มันก็เลยอยู่ที่ราคาล่าสุดตอนก่อนที่มันจะค้างนี้นะคะ ก็เลยเปิดมาดูไว้ไม่เป็นไร จะได้มาดูลักษณะการวิ่งของมัน คือช่วงที่มันวิ่งเด้งขึ้นไปนี้ใช่ไหมคะ เปิดบ่ายมาเสร็จ เปิด gap ลงมาแล้วก็เปิดเด้งขึ้นไปนะคะ แต่ไม่ถึง high ของที่เขาไปทำวันนี้ และไปชนอยู่แถวแนวต้านของ high week นั่นแหละ และก็ย่อตัวลงมานะคะ เป็นอย่างที่คิดจริงๆที่ตะกี้เราเอ่อเห็นว่ากราฟมันค้างไปเนี่ยเราก็บอกว่า เส้นค่าเฉลี่ย moving average ของใน ห้า นาทีก็น่ายังไม่น่าจะตัดลง น่าจะยังเป็นขาขึ้นได้อยู่ เพราะว่า มันไม่ได้ลงแรงนะคะ แล้วก็ยังแบบเป็นย่ออยู่ในโซนเดิมด้วย แต่ตอนนี้ชักไม่แน่ใจละ เริ่มหลุดลงมาแล้วนะคะ อยู่ที่ แปดแปดห้า แถวๆนี้นะคะ ดูจากในกราฟ day เนี่ย ก็คือเหมือน ขึ้นไปเสร็จผ่านโซนนั้นไปเสร็จแล้วโดน reject ลงมานะคะ เป็นหางเลยนะ อีกประมาณนาทีเดียวนะคะ ไม่ถึงหนึ่งนาทีเนี่ยก็จะปิดแล้วนะคะ ในสำหรับตลาด tfex เอ่อ เท่ากับวันนี้นี่ก็ยังไม่ได้ ปิดทำกำไรนะในตัวฟิวเจอร์ รอต่อไปนะคะ ยังอยู่ในช่วง sideway นะ ก็อาจจะเหมาะกับการ ถ้าใครที่คิดว่าจะเก็งกำไร ด้วย long option ช่วงนี้ก็เหมาะสมอยู่เหมือนกันนะคะ ก่อนที่มันจะเป็นเทรนในฝั่งที่เราจะ ที่เราคาดการณ์น่ะ สมมุติเราคิดว่ามันจะ long มันยังไม่ได้เป็นเทรน long มันยังไม่ได้เป็นเทรนขึ้น เราก็ไป long call ได้ หรือถ้าเราคิดว่ามันจะลง เราก็ไป long put นะคะ หรือถ้าไม่แน่ใจก็ long call long put มันทั้งสองฝั่งได้เลย ถ้าคิดว่ามันคุ้มค่ากับค่าพรีเมียมนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นไปได้ คือเราไม่รู้ไง มันจะเกิดเทรนด์เมื่อไหร่ใช่ไหมคะ มัน sideway อยู่ ก็ ส่วนใหญ่เนี่ยการซื้อประกันมันเราต้องมี มันต้องมีเอ่อ trading ต้องมีระบบ หลักอยู่แล้วที่สามารถสามารถสร้าง cash flow สามารถสร้างกำไรมาได้ พอเรามีกำไรแล้วเนี่ยแบ่งเอากำไรของเราเนี่ยแหละค่ะส่วนหนึ่งเพื่อไปซื้อออปชั่นนะคะ เผื่อไว้สำหรับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้น สมมุติเราเก็บเราคิดว่าเราเก็บในกรอบ sideway นี้ใช่ไหมคะ เราก็เก็บไปสิ แต่ถ้าเกิดมันเกิดดีดตัวเบรกเป็นเทรนแรงไป เราก็ไม่ตกเทรนใช่ไหมคะ เราก็ยังมีตัวออปชันที่เราซื้อประกันไว้อยู่ ก็สามารถเก็บกำไรในส่วนนั้นได้ เนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นการเอามาต่อยอดตรงนั้นได้ ซึ่งก็รอก่อนนะคะ long option เนี่ย ทำคลิปวิดีโอออกไปแล้วในตัวแรกอันนั้น แต่ว่าเดี๋ยวจะมีคลิป อี พี สอง อะไรต่อไปเพื่อที่จะได้ลงลึกเข้าใจกันมากขึ้น ไอ้ที่บอกว่าเก็งกำไร long call long put อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดใครเข้าใจในหลักการนั้นแล้วอาจจะค่อยๆคิดต่อยอดไปได้นะคะ ว่าเอ๊ะเราจะเอาไปทำอะไรได้อีกไหม หรือลองไปพลอตดูใน payoff chart นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาแนะนำเพิ่มเติมต่อไปเรื่อยๆค่ะว่านอกจากเก็งกำไรแล้วเนี่ย เออเราเอาไปใช้ในใน scenario หรือว่าในเคสแบบไหนที่จะช่วยเพิ่มเสริมประสิทธิภาพในการเทรดของเราให้ดียิ่งขึ้นได้อีกนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ สี่โมงห้าสิบหก confirm ปิดไปแล้วนะคะสำหรับตลาด tfex ของเรา ปิดไปที่ แปดแปดห้า พอดีเป๊ะเลยนะ ไม่ต้องดู eFin อันนี้นะคะ อันนี้อยู่ดูจากใน streaming เพราะว่า eFin ค้างค้างนะคะวันนี้ต่างกันไม่มากก็ที่ แปดแปดห้า นะคะ ก็ยังเป็นแท่งเขียวอยู่แต่แบบเหมือนมีหางๆอยู่นะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราก็ไปตามเก็บตารางราคาออปชันของวันนี้กันเลยค่ะ ออปชันนะคะ วันนี้ เอ ที เอ็ม ยังอยู่ที่ระดับ เก้าร้อย เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ราคาออปชันเป็นยังไงบ้าง เอ ที เอ็ม ก็ยังอยู่ที่ long put นะคะ ฝั่ง put option อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กว่าจุด ส่วนฝั่ง call option นะคะ ที่ strike price เก้าร้อย ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบ จุดนะคะ ไล่กันเก็บราคากันไปค่ะ มีประโยชน์มากเลยค่ะ ที่มาเก็บราคาตารางออปชันเอาไว้เนี่ย เวลาที่มาต้องการ back test ทำการบ้านก็มาดูจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่งั้นถ้าเราไปเปิดกราฟทีละตัว โอ้โห กว่าจะเปิดครบมันเยอะนะคะ มันไม่เหมือนถ้าเรา back test ตัว set ห้าสิบ มันก็มีตัวเดียวใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเราจะมาดูออปชันอย่างเงี้ย บางทีเราต้องมันมีหลาย dimension ให้เราเลือกไง เราต้องเลือกว่า strike price อันไหนอันไหนอย่างเงี้ย ถ้าไปดูกราฟทีละตัว โอ้โห เยอะมากนะคะ ดูเก็บตารางอันนี้แหละ ย้อนดูแล้วแคปจอไปดูได้เลยนะคะ เนี่ยถ้าสมมุติตอนที่ไอ้กราฟ วันนี้ที่ eFin เขาไม่ทำงานใช่ไหมตอนแรกเนี่ยก็มาดูจากในสตรีมมิ่งนี้แหละ เราก็มาดูลักษณะการเดินราคาของไอ้ตรงกราฟเส้นนี้ก็ได้ line chart อันนี้มันก็คือ line chart เนี่ยแหละนะคะ โดยดีด้วยมันมีเปรียบเทียบระหว่างตัวเอ่อ set ห้าสิบ ก็คือตัวสีฟ้าเส้นข้างบน แล้วก็ตัวข้างล่างนี่เป็นตัว Future Series U ยี่สิบ ใช่ไหมคะ ก็เราก็ดูได้เลยว่าตอนเปิดเนี่ยเขาเปิดมาที่แนวนี้อ่าแล้วราคามันวิ่งขึ้นไปก่อนนะ พอขึ้นไปเสร็จแล้วก็ตกลงมา หลุดแนว low แถวๆนี้ลงมาอีก พอเปิดบ่ายตรงนี้เป็น gap พักเบรก เปิดบ่ายลงมาอีกนิดนึง แล้วก็มีแรงสวนกลับไป แต่พอขึ้นมาเนี่ยเราดูได้แล้วตอนช่วงมันขึ้น อ๋ออ๋อมันยังไม่ถึงตอนช่วงเช้าที่เขาเปิดมานะ อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ยังดูลักษณะการเคลื่อนไหวของราคาได้แล้ว เพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติดกับกราฟมาก ถึงไม่มีกราฟเราก็ต้องต้องเข้าใจพฤติกรรมราคา ถ้าเราดูมาทุกวันนี้เราจะจำโซนมันได้อยู่แล้วนะคะ ว่ามันอยู่อยู่ที่แถวไหนโซนไหน แนวรับหรือแนวต้านนะคะ ควรระวังไหมอย่างเงี้ยค่ะ โอเคนะคะ เราก็มาดูกันที่ Payoff Chart ตอนนี้นะคะเอ่อ Payoff Chart ยังเหมือนเดิมนะคะ ก็อันนี้เขาเป็น default ว่าเก็บไอตัว order ที่เรารอตั้งตั้งเอาไว้ด้วย order ที่ค้างอ่ะมันก็เอามาพลอตด้วยนะคะ จริงๆต้องเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือยังไม่ได้รวม order ที่ยังไม่ match นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ไปดูกันนิดนึงที่ตรงใน portfolio นะคะ portfolio เนี่ย อ่าดูที่ short option short option มีกำไรที่เราเปิดมาวันศุกร์เห็นไหมคะเอ่อสองตัวก็มีกำไรอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะนิดนึงแต่ยังไม่ได้ปิดนะคะประมาณเก้าร้อยกว่าบาท ก็ ถือไปก่อนนะคะเพราะว่าเอ่อความเสี่ยงมันรับได้แล้วก็คิดว่าตอนนี้ถ้ามัน sideway เนี่ยเราก็ยังได้เก็บน่าจะได้เก็บกำไรจาก short option short call อันนี้ไปก่อนนะคะ ก็ไงเดี๋ยวลองติดตามกันนะคะว่าเราจะได้ปิดทำกำไรเก็บ cash flow จากตัว future ก่อนหรือว่าจากตัว option กันก่อนค่ะ มาต่อกันที่พอร์ตทองคำอีกนิดนึงนะคะ ก็จากที่ดูนะคะตอนนี้วันจันทร์เพิ่งเปิดมา มันยังไม่มีความผันผวนยังไม่มีโวสักเท่าไหร่นะคะก็ราคาเนี่ยยังยืนเส้นถ้าดูใน เอช วัน นะคะหนึ่งชั่วโมงเนี่ยยังยืนเส้น moving average ได้และก็อยู่ในโซนบนกรอบบนของ high ของเมื่อเมื่อวันก่อนก็คือเมื่อวันศุกร์นะคะแล้วก็เช่นเดียวกันนะคะกับใน กราฟ week เอ้ยโทษนะคะกราฟสี่ชั่วโมงกรอบอันนี้เป็นกรอบ week กรอบของสัปดาห์ที่แล้ว ก็ราคาเนี่ยอยู่ในโซนแบบบนๆนะคะแนวบนของกรอบ week ทีนี้เราไม่รู้ว่าไม่แน่ว่ามันจะเบรกขึ้นไปเลยไหมถ้าเบรกเนี่ยต้องดูนะคะว่ามันจะยืนอยู่ได้ไหมเพราะว่า ช่วงสองสัปดาห์ก่อนเนี่ยเคยเคยขึ้นไปละตรงนี้นะแต่ว่า ตอนนี้เหมือนย่อพอพอเบรกขึ้นไปเสร็จแล้วก็ตอนนี้ ออกข้างขึ้นมาเสร็จเนี่ยเริ่มออกข้างเห็นไหมคะมาสองอาทิตย์แล้วนะตอนนี้ ไม่แน่ว่ามันจะขึ้นหรือมันจะ sideway ในกรอบนี้ต่อนะคะก็ต้องดูกันไปเพราะว่าพฤหัสกับศุกร์เนี่ยพฤหัสลงศุกร์ขึ้นคืออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเด้งไปเด้งมาอย่างเงี้ยขึ้นวันหนึ่งลงอีกวันหนึ่งตลอดเลยนะคะดูจากแท่ง day เนี่ยเห็นได้ชัดอันนี้คือเป็นกราฟต่อวันนะคะ เหมือนเป็นบาร์โค้ดเลยขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะคะแต่ตอนนี้เหมือนจ่ออยู่แถวๆแนวข้างบนนี้เลยนะคะและในทุกๆ time frame เนี่ยเป็นเป็นเทรนด์ขึ้นตลอดมันก็ดูลักษณะมันเหมือนแบบพร้อมจะดีดได้เลยนะพร้อมจะขึ้นได้อะ ก็น่าจะขึ้นนะดูจากดูจากเทรนด์แล้วเนี่ยค่ะน่าจะขึ้นแต่ก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปแรงแค่ไหนและถึงตรงไหนค่ะก็ต้องดูกันนะคะหรือว่ามันจะมีตบหลอกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าใครที่เทรดทองคำจะรู้ดีว่าเวลามันสะบัดเนี่ยมันสะบัดแรงและเร็วมันเร็วนะคะคือถ้าเทียบกับตัว set ห้าสิบ ที่เราเทรดเนี่ย จริงๆมันก็อาจจะไม่ต่างกันถ้าเทียบด้วยราคานะคือทองคำเนี่ยมัน หนึ่งพันแปดร้อย ไง range มันระยะมันกว้างกว่าเวลามันสะบัดมันก็สะบัดแรงกว่าใช่นะคะแล้วมันเร็วด้วยเพราะคือพอมันสะบัดตึ้มลงมาทีนึงเนี่ยตอนข่าวออกช่วงหัวค่ำเงี้ย แล้วมันเปลี่ยนทางกลับไปบางทีเหมือนกับเราโดนกิน stop loss ไปซะอย่างนั้นเนี่ยโดน stop loss เสร็จแล้วมันก็กลับไปทางที่เราเคยถือ position นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องวางเงินแล้วก็วาง เอ็ม เอ็ม ดี ๆ นะคะในการเทรดทองคำสินค้าพวกมี leverage พวกนี้มันจะ น่ากลัวนะคะชอบมาหลอกกิน stop loss เราเรื่อยๆโอเคนะคะสำหรับทองคำตอนนี้ยังไม่มีอะไรมากแต่มองจากเส้นเทรนเนี้ยเป็นขาขึ้นแน่นอนค่ะแต่ยังไงก็ดีเราก็ยังรอที่จะจับตาดูไอตัว เอ็ม เอ ซี ดี Divergence ใน Time Frame Day อยู่เช่นเคยนะคะก็เดี๋ยวคอยดูกันค่ะว่าช่วงข่าวออกหัวค่ำเนี่ยของเอ่อวันจันทร์เนี้ยจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เนี่ยหวังว่าไอตัวกราฟ eFin จะยังใช้ได้นะคะจะได้มีตัวกราฟมาดูกันเหมือนเดิมค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะชอบก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะและยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ